ผมก็พบกับผม Monster Kai นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ ผมก็จะมาสอนสร้างเครื่องบินนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเครื่องบินนะครับ เครื่องบินของผมก็จะเป็นเครื่องบินประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นฮะ เรามาใส่ fireball ให้มันก่อนฮะ ลูกบอลไฟนั่นเอง แล้ววิธีขับเคลื่อนฮะ เราก็เอานิ้วลากเข้าไปที่ตัวรถไฟแล้วก็กดไรแล้วเราก็ทุบฉลับตรงด้านหน้าออกนะครับ อ้อ เมื่อกี้ผมก็ลืมวางรางรถไฟฮะ เมื่อกี้รางรถไฟผมทุบเผลอทุบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาทำตรงนี้ใหม่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องบิน วิธีหยุดเราก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้ฮะ มาวางไว้ที่ slime block ด้านหน้าตรงนี้ มันก็จะหยุดแบบนี้นะครับผม อ่า มาดูวิธีการสร้างเลยนะครับ ต่อมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างฮะทำเป็นรูปตัว U แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อมาให้เราวางรางรถไฟตรงนี้แล้วเอารถไฟวางไว้นะครับ แล้วให้เอารั้วแอนดีไซน์ฮะมาวางไว้ตรงนี้ แล้วให้เราเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้ฮะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่อย่าลืมก็คือบันไดแอนดีไซน์นะแอนดีไซน์วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเอา end rod วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเอา slab andesite วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันทำงานนะได้นะครับ วางไว้ตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้จะไม่ดันไปนะครับ เพราะว่ามันบล็อกมันเกินนะ บล็อกมันมีมากกว่า สิบสอง บล็อก มันจะไม่สามารถทำการผลักไปได้ ตรงนี้วางเป็น andesite นะครับ ตรงนี้วางเป็น sticky piston นะครับ ตรงนี้วางเป็น slime block ตรงนี้วางเป็น observer หันหน้าเข้า slime block ตรงนี้นะครับ ตรงนี้วางเป็น piston นะครับ ตรงนี้วางเป็นพิ sticky piston ตรงนี้วางเป็น slime block ต่อออกมาวางตรงกลางแล้วก็ต่อออกมาข้างๆสองบล็อกนะครับ แล้วให้เราเอา slab วางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วให้เราเอา observer ครับ วางไว้หันหน้าเข้าที่ slime block ตรงนี้ครับ สองข้างเลยนะครับ แล้วให้เราเอา piston วางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้วางเป็นบล็อก andesite มานะครับ ตรงนี้วางเป็น piston นะครับ อ่าวาง piston มาแบบนี้ แล้วก็ต่อยืดออกมานะครับ ต่อยืดออกมาห้าบล็อกนะครับ แล้วให้เราเอา slab andesite วางไว้ ตรงนี้ ข้างนี้ด้วยนะครับ อันนี้วางไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางเป็น observer แล้วก็ตามด้วย dispenser อะ ตรงนี้ก็วางเป็น redstone block ฮะ ก็แบบนี้เลยนะครับ วงจรก็จะประมาณนี้ฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมเลยก็คือ ไฟลูกบอลไฟนะครับ บอลไฟ เราเอา slab andesite มาก่อนนะ ให้เราเอาลูกบอลไฟใส่เข้าไปใน dispenser นะครับ แล้วเราก็เข้าไปนั่งนะครับ แล้วเราก็ทุบตรงนี้ออกได้เลย ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับเครื่องบินของเราฮะ ก็แบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ